ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญกฐินละการนะครับอาจารย์ไปทอดกันไปแล้วที่วัดม่วงจบไปหนึ่งวัดแล้วนะครับทีนี้ยังเหลืออีก
สองวัด
สองวัด นะครับก็อาจารย์ก็จะร่วมบุญกฐินก็คือวัดที่หนึ่งคือ
วัดโล่ห์สุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
จะทอดกันวันที่
วันที่สองอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับและอีกวัดหนึ่งคือ
วัดพิพัฒน์มงคลจะทอดกันวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
อ่า ครับยังเหลืออีกสองวัดนะครับอ่า
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาร่วมบุญกันนี่อาจารย์ก็จะมีรายบุญรายการบุญ ดังต่อไปนี้ครับรายการที่หนึ่งนะครับอาจารย์ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญพระไตร สังฆทานและปัจจัยไทยธรรมนะครับชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดละ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าชุดที่สอง
ค่ะ
สังฆทานปัจจัยไทยธรรมชุดละ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่ารายการที่สามร่วมบุญกฐิน ก็คือ ก็คือโอนมาทำบุญนั่นแหละอ่านะอาจารย์ก็จะนำไปเฉลี่ยสองวัดนี้นะครับอย่างละเท่าๆกันอันนี้บอกก่อนนิดนึงนะครับอ่าท่านใดอยากจะร่วมบุญก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ คิว อาร์ Code นะครับ บุญของการทำกฐินเนี่ยถือว่าเป็นปีละครั้งนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุญใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่า จะมีปัญหา ข่าวต่างๆมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่อาจารย์ไปถวายวัดที่ทำกันมาเนี่ยก็ได้เชื่อถือได้ว่าหลวงพ่อท่านดีไวยาวัจจัดกรดีนะหมดปัญหา